นะครับ นี่ผมจะมาพูดถึง พวก อะไรที่มันทะเลาะกันในร้านเกมไม่รู้มันทะเลาะเรื่องอะไรหรอกแบบ แม่งเข้าใจไหมแม่ง ดูนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลย แม่งดูนะดูผู้หญิง โอ้ มึงดูผู้หญิงแม่งเหี้ยแม่ง โคตรดีสัตว์แม่งเหี้ยแม่งได้แฟนดีแต่พวกที่แม่ง มันตีแม่งดูดิแม่งทำด้วยอะไรวะจิตใจมันแบบ คุณเข้าใจไหมว่าแบบผู้หญิงนะเว้ยแม่งโกรธแค้นมาอะไร ถ้าแม่ง ถ้าผู้ชายแม่งมีฆ่าพ่อมันตายฆ่าแม่มันตายกูเข้าใจแต่อันนี้แม่ง มันจะทะเลาะกันอะไรกันนักกันหนาใช่ไหมล่ะแบบ ผู้หญิงเขาห้ามแล้วก็น่าจะเลิกลาพูดคุยกันดีๆแต่อันนี้แม่ง ไม่รู้ทำหาอะไรแม่งดูผู้หญิงแม่งดูว่าคนสุดท้ายแม่ง ฟาดซะแม่งสัตว์เหมือน เหี้ยแม่งเลวแม่งดูแบบแม่ง ฟาดแม่ง เหมือนไม่ใช่คนแม่งเหมือนเสาไฟฟ้าแม่ง เหี้ยแม่งฟาดมันเขาไม่รู้จักเก็บ แม่งดูเขาไม่สู้แล้วก็ยังจะไปทำใส่เขาแบบ แม่งโคตรเลวสัตว์แม่งกูบอกเลยแม่ง มึงเก็บแรงแม่งไถนาพ่อมึงกินสัตว์ ถ้ามึงเก่งจริงอะไรจริงแม่งมึงโน่นท้าดวลกับบัวขาวมึง5 คนแม่งกูว่ามึงจะสู้เขาไหมนะมึงจะเก่งเลยแค่ทำอย่างนี้นะ เก่งจริงแม่ง ฝึกมวยแม่ง ตีมวยแม่งหาเลี้ยงครอบครัวแม่งหาเงินให้พ่อแม่มึงใช้มึงทำอย่างนี้มึงได้ไรวะแม่งคนอื่นเขาเจ็บตัวแม่งสะใจว่างั้นรับหลังแม่งคุยโวใหญ่เลยสัตว์ แม่งถ้าเก่งจริง โอ้คนเก่งเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกแม่งผู้หญิงนะเว้ยสัตว์ ถ้ามึงไม่มีอะไรทำโน่นมึงไปเข้ามูลนิธิแม่งปอเต็กตึงแม่งไปช่วย คนเนาะสัตว์ นี่ก็ ไปดูเอาเองแล้วกันนะ ที่ผมพูดถึงผมจะ พูด ให้มันออกมาจากความรู้สึกว่ะ ของนี้บอกกันไม่ได้ อ๋อครับไปครับ